ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะมา พูดถึงเหรียญนะครับ เหรียญสิบนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ที่มีราคากันนะครับ ที่มีลูกค้าหลายท่านนะครับ หรือว่าลูกเพจหลายท่านถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่า รับซื้อจริงเหรอ เหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ราคา อ่า หนึ่งพัน บาท อันนี้ก็บอกเลยนะครับว่ารับซื้อจริงนะครับ รับซื้อจริงตามประกาศทุกอย่างแน่นอนนะครับ อ่า เหรียญตอนก่อนอื่นต้องมาทำความเข้าใจก่อนกันนะครับ ว่าทำไมเหรียญปี ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึงมีราคานะครับ ทำไมเหรียญชนิดนี้ถึงมีราคานะครับ นะครับ ปี ดูปีนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ปีนี้มีราคาเนื่องจากว่ามีการผลิตออกมาค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ มีการผลิตออกมาแค่ หกหมื่น กับอีก สองร้อย เหรียญเท่านั้นนะครับ ซึ่ง นำออกมาใช้งานกันเป็นปีแรกนะครับ ในของเหรียญสิบสองสีแบบนี้นะครับ ชนิดสองสีนะครับ นำออกมาใช้เป็นปีแรกนะครับ ก็เลย นักสะสมนิยมที่จะ สะสมกันนะครับผม อันนี้ก็ มีราคานะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับจะเป็นที่นำออกมาใช้และอีกส่วนหนึ่งจะเป็นสำหรับที่กรมธนารักษ์ได้ทำการเก็บไว้นะครับ เก็บไว้นะครับ เก็บไว้แล้วก็นำมาเข้าแพ็คประมาณนี้เนาะ ถ้าตามนักสะสมเขาเรียกกันก็จะเรียกว่าเหรียญ เหรียญสิบบาทปี สองห้าสามหนึ่ง แบบแพ็คเขียวนะครับ แบบแพ็คเขียวนะครับ อันนี้เป็นตามที่นักสะสมเรียกกันนะครับ นะครับ แบบผ่านการใช้รับไหม ผ่านการใช้ก็รับเช่นกันนะครับ ผ่านการใช้งานก็จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับสภาพความสวยงามของเหรียญนะครับ ขึ้นอยู่กับความคมชัดของเหรียญนะครับ ว่ามีรอยสึกรอยอะไรหรือเปล่านะครับ แหว่งบ้างอะไรบ้างนี่ต้องขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญ เหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับ อ่า อันนี้สำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานยังไงก็มีราคาอย่างแน่นอนนะครับผม อ่า แบบที่แบบที่ทุกคนกำลังดูอยู่ตอนนี้เป็นแบบที่ อ่า กรมธนารักษ์ได้ทำ ทำขึ้นมานะครับ เพื่อเปิดให้ อ่า นักสะสมได้จองกันนะครับ ในปีแรกเนาะ ก็ แรกๆนะครับ ก็จะเปิดจองกันอยู่ที่ประมาณเหรียญละสองร้อยบาทนะครับ ตอนเปิดจองนะครับ ตอนเปิดจอง แล้วก็เมื่อเวลาผ่านมาหลายปีนะครับ เนื่องด้วยจำนวนการผลิตที่น้อยนะครับ จำนวนการผลิตที่น้อย จึงทำให้เหรียญชนิดนี้มีราคาเพิ่มขึ้นนะครับ เหรียญนี้มีราคาเพิ่มขึ้นนะครับ ทางเรารับซื้อหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพ็คเขียวหรือเป็นเหรียญตัวเปล่าๆเลยนะครับ ที่ผ่านการใช้งานทางเราก็รับซื้อทั้งหมดนะครับผมอันนี้เพื่อนๆสามารถทักกันเข้ามานะครับทาง inbox เข้ามาสอบถามราคากันได้เลยนะครับผม ส่วนเป็นแพ็คอย่างนี้นะครับ เป็นแพ็คอย่างนี้นะครับ รับซื้อกันอยู่ที่ประมาณราคา แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง หนึ่ง ขึ้นอยู่กับสภาพตัวปก อุปกรณ์นะครับ ตัวปกแล้วก็การการการซีลนะครับ ที่ไม่มีรอยรั่วนะครับ แล้วก็ตัวของเหรียญที่ไม่มีรอยชำรุด ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ เป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่มีราคาที่รับซื้อกันเยอะนะครับ ส่วนแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็ มีพบเจอกันในหมู่นักนักสะสมเช่นกันนะครับ ก็ เราก็จะมีการ เป็นเหรียญที่ทำขึ้นนะครับที่ ตามวาระเลยนะครับ ก็เป็น อีกแบบหนึ่งนะครับ นอกจากพิมพ์เขียวแล้วก็จะเป็นแบบซองแบบนี้นะครับ ก็จะมีเช่นเดียวกันนะครับ เป็นตลับนะครับ เป็นตลับเหมือนกันนะครับ เก็บเหรียญนะครับ อย่างดีเลย นะครับ แบบนี้ก็เช่นกันนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาทเช่นกันนะครับ ทางเรายินดีรับซื้อนะครับผม ท่านใดมีก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ สอบถามมาได้เลยนะครับ inbox เข้ามาสอบถามราคาได้ฟรีนะครับผม แบบนี้เรารับซื้อทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสภาพไหนครับ ผ่านการใช้งานหรือไม่ผ่านการใช้งานนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มาบอกถึงสาระดีๆนะครับ ว่าทำไมเหรียญสิบปีนี้ถึงมีราคานะครับ เหรียญสิบปีสองห้าสามหนึ่งนะครับ ราคานะครับ อย่างน้อยๆที่ผ่านการใช้งานนะครับ ยังไงก็ไม่ต่ำไปกว่า ห้าร้อย บาทอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้นิดนึงนะครับ ก่อนเพื่อนๆจะหยิบตังมาใช้จ่ายนะครับ ดูเหรียญสักนิดนึงนะครับ แค่ ปีพศ ตามที่เราประกาศรับซื้อแค่นี้ คุณก็ได้เงินไปมากกว่าราคาหน้าเหรียญแล้วนะครับ โอเคครับ งั้นคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมถูกใจก็กดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ คลิปให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ